แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมากคุณผู้ชมคือฟันเนี่ยสวยขาวสะอาดเรียงมาแต่ไกลเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องดูแลไหม
ต้องดูแลค่ะพี่แนนเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ Dental Sweet
อะไรในตัว Dental Sweet ทำให้แพรรี่ชอบ
โอ้มันมีตั้งเยอะนะคะ ตัวเช่นเขามีน้ำมันกานพลูช่วยลดเรื่องหินปูน
อืม
การก่อตัวของหินปูนนะคะ มีฟลูออไรด์
อืม
อันนี้เขาใส่ให้เต็มเลย
อืมฮึ
1,500 ppm
อืมฮึ
ปริมาณเข้มข้น ป้องกันเรื่องใครมีปัญหาเรื่องฟันผุนะคะ มันก็ใช้ได้เลยค่ะ
ใช้ได้
มันก็จะทำให้ดดฟันเราแบบผิวฟันเราลื่นทั้งวันเลยมีวิตามิน
อืมฮึ
B5 ช่วยบำรุงเหงือก ลดเลือดออกตามไรฟันบางทีเราแปรงฟันแรงหรือนู่นใช้ไหมขัดฟันเนี่ยเลือดออกตามไรฟันแล้วก็มีเปเปอร์มินต์อันนี้หนูชอบสุดกลิ่นของเขาก็คือมีเปเปอร์มินต์มันจะทำให้แบบหอมสดชื่นกลิ่นปาก
อืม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  อืม ระงับกลิ่นปากของเราได้ดี
นั่นแหละสำคัญ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากโปรดีมากเลยนะคะแม่
อ่ะจัดมาจัดค่ะ
มีโปรแรก 1 แถม 1 ในราคา 390 บาท ฟรีรางฟอกฟัน 1 ชุด ไม่ต้องไปหารางฟอกฟันเขามีให้เลยใน
ใช่